ทำไมโดนขออนุญาตนะฮะทำไมโดนคนชื่อแพททิ้ง
แม้เธอคือนางปีศาจก็จะทำทุกอย่างให้เธอโบยบิน แม้ใครก็จะมองว่าฉันนั้นขี้ขลาดจะโดนเหยียบโดนย่ำลงพื้นดิน เพียงเสียงหัวเราะของเธอก็ทำให้ใจฉัน
วันนี้เรามาอยู่ในรายการคนอวด
แล้วฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับกับ อืม กล่าวถาม Q แอนด์ เอ ที่ดองไว้จำจำนวนกี่เดือนวะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสี่เดือนนะครับ Q แอนด์ เอ ที่ดองไว้สี่เดือนนะครับ ซึ่งผมจะมาตอบทุกคำถามที่คนถามมานะครับ ทุกคนครับคำถามแรกมาเลยใครจะอ่านคำถามให้วะ To start อะไรวะ เฮ้ย ใครเรียนอยู่ เฮ้ย To start คำถามแรกครับ
เบชิตติ้งถามว่าตอนนี้อยู่นรกขุมไหน
อ่า อยู่คุมไหนก็ได้ที่มีเธอครับ
อิมิโนโตะเลย
เซนโตรี่อัดถามว่าตายยัง
ตายแล้วครับ
แบ็กแนทถามว่าซอรี่ตายตอนไหนครับ
ซอรี่ตายวันที่หกครับทุกคน
จูนอีอีถามว่าพี่ชื่ออะไร
ชื่อไอแมนครับ
ชื่ออีมาน
จูนอีอีถามว่าอายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่จะสิบห้าครับ
จูนอีอีถามว่ามีเมียยัง
ยังไม่มีครับ เอาไหมล่ะ หยอก
จูนอีอีคิดไงกับไอ้หัวเขียว
อ่ะส้นตีนติดคอ
หัวเขียวเหรอ
อือฮึ
ก็เด็กคนหนึ่งที่เกิดหลังพี่เจ็ดวันเอาไอจูนว้าหายไปแล้ว
เป็นเป็นคู่กัดด้วย
คู่กัดคู่จิ้นคู่เกย์คู่อะไรก็ได้
จูนอีอี จูนอีอีถามว่าเมื่อไหร่จะเอา จี ที เอ มาเล่นกับหนูหึ
ฮะ จี ที เอ เหรอ อืม ก็เล่นไปแล้ว
ก็มันคำถามดองอ่ะ
เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอแค่ถามสี่เดือนที่แล้วพี่เพิ่งเล่นเดือนที่แล้ว
ก็มันคำถามดองอ่ะ ก็มันคำถามดอง
เออ
เรื่องคำถามอะไรอีกไหม
จะอัดเกมอะไรบ้าง
เออ เออจะอัดเกมอะไรบ้าง
Minecraft Minecraft แล้วก็วาโล แล้วก็หลายเกม
มาครับ
เมื่อเอออะไรวะไอ้ควรถามอีกสักคำถามดีไหม
ไม่ต้องถามพี่เกียจตอบแล้วไอ้จูนเนี่ย
พี่ดูเมะอะไรนอกจากอุลตร้าแมนบ้าง
ดาบพิฆาตอสูร
ถามอะไรอีกดี
ไม่ต้องถาม
ถามแค่สิบข้อดีไหม
ถาม ถามแค่ข้อเดียวก็พอแล้ว ไปแล้ว
เมื่อไหร่ช้อยจะปลดบนผมเหรอครับ
ปลดแบนไม่ใช่เหรอวะ
เออปลดแบนมันเขียนผิดอ่ะ
บน
<laughs> ไม่รู้ครับไปถามบอกเช้าเองครับ
มันเขียนผิดเป็นออ่าง
ผมไม่รู้เรื่องดิสนั้นครับ
เอนเดอร์ด็อกทีเฮดถามว่าทำไมตอนเชชีโดนบูลลี่แล้วพี่แมนไม่ทำอะไรเลย
เดือน ปล่อยไปครับเด็กคนนั้นนะครับ เขาแบบเขาชอบบูลลี่คนอื่นไง โดนบูลลี่กลับแล้วก็ร้องไห้แงแงออกดิส
เป็นใครวะ
คนที่ชื่อว่าซีโรสมั้งถามว่า Q แอนด์ เอ ทำไมเสียงพี่เหมือนเด็กเลยครับพี่อายุเท่าไหร่เกิดวันไหนอยู่จังหวัดไหนอยู่อำเภอไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไรสเปคคอมอะไร
พี่จำไม่ได้ ขอ ขอ ขอทีละคำถาม
ทำไมเสียงพี่เหมือนเด็กเลยครับ
ผมเป็นเด็กอายุสิบสองครับ ข้อต่อไป
พี่อายุเท่าไหร่
อ้าวเฮ้ย
ถามไปแล้วนี่
แล้วนึงนึง
อ่ะถามไปแล้ว
มันวาร์ปมา เอ เอฟ เค
เกิดวันไหน
ถามไปแล้ว
เกิดผมเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าห้าศูนย์ นะครับ
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพครับ
บ้านเลขที่อยู่อำเภอไหน
เขตบางรักครับ
สเปคคอมอะไร
อ่า ไอ ห้า Gen สิบ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก นั่นแหละ
ทำไมอีมานถึงผมแดงครับ
อุ้ย ที เอ็น ที มาจากไหนวะ ผมผมแดงแต่เกิดนะครับ ทุกอย่างผมสีแดงตั้งแต่เกิดนะครับ
เมื่อไหร่พี่ไอจะชนะผมครับ
ให้กูอ่านบ้างดิเฮ้ย
<laughs>
เบแล้วเบชชิตติ้งก็ถามว่า ไอเอ็มซีซั่นสี่มาตอนไหน
อันนี้ซีซั่นสี่มาตอน
ไม่สิ
อ่า อ่ายังไงดีวะ เดี๋ยวมีครับ เพราะว่า อ่า ตอนนี้ผมไปติดร้อยสี่สี่ถึงซีซั่นสามไง เดี๋ยวพอจบเดี๋ยวผมกลับมาทำเออไม่ใช่ซีซั่นสี่ต่อนะครับทุกคน
ยู เอช ซี Gaming ซีซั่นเจ็ดมาตอนไหน
เดือนมีนาครับ เดือนมีนา ยังไม่ระบุวัน
ภูมิแซดพิมพ์มาว่าสลิมอสามกีบ
<laughs> แน่นอนครับทุกคนผมต้องเป็นคนหล่ออยู่แล้ว อ้าวจูนวาร์ปหาย
โอซ่าแมนถามว่าทำไมช่วงนี้เล่นแต่ Minecraft เราจะกลับมาทำคลิปบล็อกเมื่อไหร่
อะไรมันน้องพี่นี่หว่า ไม่ตอบไอ้วันไม่ตอบ ไม่ตอบถามมัน ไม่ตอบ ไม่ตอบ
พิมพ์มาสอง
เฮ้ยไอ้จีทำอะไร
อันใช่ปะ
ใช่เขาพิมพ์มาสอง อัน
Special Channel ก็คืออันแรก
อันหนึงบอกว่าอยากเห็นหนึ่งหนึ่งกับเพนสิบซีเฮด
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยากให้ทำร้อยวัน
ครับแล้วชอบใครทำร้อยวันบ้างไหมครับผมชอบพีเควอล์กแมนสู้ๆครับเขาบอกอย่าง
อ๋อ ขอบคุณครับพี่เออผมก็ดูเหมือนกันนะ พี เค Walkman แล้วก็ดูอีกคนหนึ่งอ่าผมชอบพี่ฟิล์มมาริปะแล้วก็อ่ะหนึ่งหนึ่งกับเทนใช่ไหมผมหนึ่งหนึ่งไปละเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูนะครับทุกคนนี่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 แล้วก็นี่
อ่า
วันเกิดอายุน้ำหนักส่วนสูง
ยี่ห้ามิถุนายนสองห้าห้าศูนย์ครับอายุตอนนี้สิบสี่จะสิบห้าครับแล้วก็น้ำหนักห้าสิบเจ็ดครับส่วนสูงร้อยหกสิบแปดครับ
ทำไมโดนขออนุญาตนะฮะทำไมโดนคนชื่อแพททิ้ง
เกิดหลายเรื่องเกิดหลายเรื่องตอบอย่างนั้นเลย
เออมันมันมีมันมีเหตุการณ์หลายเรื่องครับใช่หลายเรื่องมากๆนั่นแหละไม่ไม่
จีบได้ไหมครับ
ฮะอะไรนะ
จีบได้ไหมครับ
อุ้ยเขินเจจะจีบพี่เหรออุ้ยเขิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำถามคำถาม
อ๋ออ๋ออ๋อคำถามจีบได้ครับโสดไม่มีคนห่วงครับ
โดยเฉพาะสีชมพูคนนั้น